The Truth เจาะลึกจริง
อดีตบิ๊กข่าวกรองซัดปิยบุตรตอบให้ทำไมพระมหากษัตริย์ไม่ต้องกล่าวปฏิญาณก่อนรับตำแหน่ง หลังจากที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้ออกมาเคลื่อนไหวมีการโพสต์ข้อความต่างๆใน Facebook ที่เป็นการพาดพิงสถาบันและมีเป้าหมายในปีนี้ที่ต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นอกจากนี้ยังได้พูดถึงการปฏิญาณตนก่อนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีและตำแหน่งกษัตริย์เหตุใดประมุขของรัฐในแทบทุกประเทศต้องมีการปฏิญาณตนก่อนเข้ารับตำแหน่งข้อความและเนื้อหาของถ้อยคำปฏิญาณตนมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรและต้องปฏิญาณเพื่อแสดงสัญลักษณ์ใด ต่อมาทางด้านนายบุญเกื้อปุษเทโวอดีตผู้ช่วยสสพรรคภูมิใจไทยได้อธิบายว่าการปฏิญาณตนนั้นก็คือการให้คำมั่นตามแบบพิธีในวันพระราชพิธีขึ้นครองราชสมบัตินั้นก็ทรงมีพระประถมบรมราชโองการในวันนั้นซึ่งนั่นคือคำปฏิญาณหรือคำสัตยาธิษฐานของกษัตริย์ที่มีต่อประชาชนโดยรัชกาลที่ 10 ได้กล่าวว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ราชประเพณีของเรามีอยู่แล้วโดยสมบูรณ์คงไม่ต้องถึงขนาดยกมือขึ้นแล้วกล่าวคำพูดให้เหมือนกับประธานาธิบดี ล่าสุดนายนันทิวันสามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงนายปิยบุตรพร้อมบอกว่าวอนหาเรื่องโดยมีเนื้อหาดังนี้คนบางคนเกิดบนแผ่นดินไทยได้มีโอกาสเรียนเมืองนอกมีปริญญาติดข้างฝาแต่สมองจำแต่ขี้ปากของฝรั่งต่างชาติมาพ่นนึกว่าเทเสียเต็มประดาพูดอะไรแต่ละทีมันถึงได้เสลอตั้งคำถามมาได้ทำไมพระมหากษัตริย์ไม่ต้องกล่าวปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งจะบอกให้ไม่มีพระมหากษัตริย์ของประเทศใดในโลกต้องกล่าวปฏิญาณแผ่นดินนี้ก่อตั้งปกปักรักษาและพัฒนามาจากราชวงศ์จักรีหากไม่ใช่พระมหากษัตริย์ที่เสียสละปานนี้อาจไม่มีชื่อประเทศไทยแผ่นดินไทยอาจถูกนักล่าอาณานิคมฉีกเฉือนแบ่งแยกดินแดนไทยไปจนนึกภาพไม่ออกว่าดินแดนที่ชื่อว่าประเทศไทยจะเหลืออยู่เท่าใด พระมหากษัตริย์ทรงดำรงและตั้งอยู่ก่อนที่จะมีรัฐสภาพระมหากษัตริย์มาจากการสืบทอดสันตติวงศ์ไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่ประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งมีแต่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อองค์พระประมุขว่าจะบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริตพระมหากษัตริย์ไม่ได้มีที่มาเหมือนนักการเมืองพระองค์อยู่ในตำแหน่งอันเป็นที่เคารพสักการะของปวงชน พระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมือง แม้แต่พระราชอำนาจในการยับยั้งร่างกฎหมาย ก็ยังไม่ใช่พระราชอำนาจเด็ดขาด หากในสภาผู้แทนยืนยันก็สามารถประกาศใช้ได้เลย อย่าพยายามพูดด้อยค่าหรือบ่อนแซะสถาบันให้มากนัก จะอยู่นิ่งๆ เงียบๆ หุบปากบ้างจะได้ไหม เข้าใจไหม
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย